สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayo Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำรูปแบบนี้ทำยังไง ไปดูกันครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ ไปที่ New File จากนั้นตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ผมจะตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นขนาด เอ สี่ ครับ ไปที่ Print ไปที่ เอ สี่ นะครับ จากนั้นกด Create ไปเลย เมื่อเราได้หน้ากระดาษแล้วนะครับ ผมก็จะทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน ไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา ผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่สโตรกให้กับกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ตัวนี้ครับ คลิกสโตรกครับ ผมจะใส่สโตรกเป็นสีดำนะครับ ตั้งสโตรกเป็น out หรือ in ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นกลับไปที่เครื่องมือ move นะครับ ผมก็จะทำการดัดกรอบ ดัดกรอบก่อนนะครับ วิธีการดัดกรอบก็คือกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ยืดมุมออกมาได้เลยนะครับ สามารถยืดได้ทุกมุมนะครับ ต้องการยืดมุมไหนก็สามารถยืดได้เลย ประมาณนี้ จากนั้นผมก็กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกดึง layer ตัวนี้ออกมานะครับ เป็นการ Copy Layer นะครับ ผมต้องการจะกลับด้าน Layer นะครับ กด Ctrl ที่คลิกขวานะครับ ไปที่ Flip ตัวนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะทำการพลิกด้านนะครับทำการขยายนิดนึง โอเคนะครับ แล้วก็ผมต้องการเอา layer ตัวนี้ไปไว้ข้างหลังตัวนี้นะครับ ผมไปที่ layer ครับ แล้วก็ดึงลากมันมาวางด้านล่างได้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ Copy Layer แบบเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็จัดขนาดที่ต้องการ จัดวางขนาดที่ต้องการได้เลยนะครับ อยากให้ตัวไหนไปอยู่ด้านหลังก็แค่ดึงมันลงมานะครับ ดึงมันลงมาไว้ด้านล่างนะครับโอเค เมื่อเราสร้างกรอบสี่เหลี่ยมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมรูป เพื่อที่จะมาไดคัตนะครับ หนึ่งรูปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นรูปนี้เลย วิธีที่ผมไดคัตนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือ pen ตัวนี้นะครับ ไดคัต ไดคัตรูป ใครที่ยังไดคัตรูปไม่เป็นก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ผมทำคลิปสอนด้วยเครื่องมือ pen เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการไดคัตแบบ auto นะครับ ผมลอง Quick Selection แล้วก็ Layer Mask ดูแล้วครับ มันก็ ดูแล้วมันไม่ค่อยเนียนนะครับเนี่ยครับรูปรูปที่ได้ครับ เอ่อตัวสายนี่ขาดนะครับแล้วก็ ตัวแขนแขนผมนี่ก็ขาดนะครับ บางส่วนของกางเกงผมก็หายไปด้วยนะครับ ผมก็เลย นี่อย่างขาผมนี่ครับมันก็ไดคัตได้ไม่ครบนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการไดคัตด้วยเพนดีกว่านะครับ เราเป็นคนเลือกเองนะครับงานมันก็จะละเอียดกว่า ในส่วนนี้ผมขอเอ่อรีภาพเร็วๆเลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้ภาพที่ไดคัตเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะดึงข้าม layer ไปเลย แล้วก็ปล่อยลงตรงนี้นะครับ จัดวางได้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็คือการเอารูปใส่ด้านหลังนะครับ ช่องสีเหลืองที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมคลิกช่องแรกก่อนเลย จากนั้นไปเลือกรูปที่ต้องการใส่นะครับ โอเค ผมจะใส่เป็นภาพนี้นะครับ โยนเข้าไปเลย จากนั้นย่อขนาดนิดนึง กด Enter ครับ จากนั้นให้กด Ctrl Alternate G ครับ รูปภาพก็จะเข้าไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่สร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ไปดูช่อง layer นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า รูปเดิมเนี่ย รูปเดิมมันจะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ให้เราเอารูปมาวางไว้ข้างบน layer กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวที่เราต้องการเอารูปเข้าไปใส่ในนั้น จากนั้นค่อยกด Ctrl Alternate G นะครับ รูปภาพมันถึงจะเข้าไปอยู่แบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเลยก็คือ คลิกกรอบที่สองครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ เลือกรูปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย กด Ctrl Alternate G นะครับ เลือกกรอบที่สามครับ ก็ทำซ้ำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเรียงภาพนะครับ ผมก็จะเพิ่มข้อความ ตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับไปที่เครื่องมือรูปตัวทีครับ จากนั้นก็คลิกลงหน้ากระดาษได้เลยพิมพ์ข้อความที่ต้องการครับ โอเค ขยายนิดนึง เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีดำ ผมอยากได้สี เอาสีแบบเหมือนพระอาทิตย์ออกส้มๆเหลืองๆ โอเคประมาณนี้ ขยายขยัน ขยายขนาดนิดนึง ผมก็จะไปที่ layer นะครับดึง layer ข้อความ ลงมาด้านล่าง โอเคประมาณนี้ ผมไปที่ ฝั่งของ layer นะครับ กดตรงนี้นะครับ ไปที่ solid color ผมเลือกเป็นสีดำครับ ดึงมาไว้ layer ข้างล่างนะครับข้างล่างชื่อกับ รูปนะครับ เอาไว้ layer ที่สามตรงนี้ ปรับ opacity ลงนิดนึง โอเค อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนๆสามารถ แต่งได้เลยนะครับ อ่าหรือว่าจะเอาสีแบบว่า สีให้มันดูกลืนๆกลืนๆกันหน่อย สีออกส้มๆ อันนี้อาจจะแบบ ใส่เงาเข้าไปนิดนึง อืมประมาณนี้ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็เซฟงานได้เลยครับ กด Ctrl S นะครับ เซฟเป็น เอ่อ พี เอส ดี นะครับ พี เอส ดี ตัวนี้หนึ่งไฟล์นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์นะครับ Export แล้วก็ Export as ตัวนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง เลือกไฟล์เป็น JPEG นะครับ กด Export นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ไฟล์รูป กด Save ได้เลย โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำรูปแบบนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ